แอมมี่เกือบกลั้นน้ำตาไม่ไหวน้องลัลลาเบล ยกพ่อเป็นฮีโร่ หนูรู้ฮ่องกงคืออะไร ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง จนต้องสูญสิ้นทุกอย่าง สำหรับนักร้องหนุ่มแอมมี่TheBottomBlues ทั้งงานทั้งเงิน ความรักและเพื่อนฝูง แถมก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจับเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำมาแล้วด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่หวั่นขอเดินหน้าต่อสู้ต่อไปเพื่อประชาธิปไตย และล่าสุดหนุ่มแอมมี่ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงลูกสาวน้องลัลลาเบล และประสบการณ์ชีวิตช่วงเวลาอันใกล้ ว่าลัลลาเบลบอกผมว่ามีผู้ปกครองของเพื่อนๆโรงเรียน ฝากมาขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ เขาบอกว่าป๊ามีเป็นฮีโร่ ลัลลาเบลถามต่อป๊ามีไปทำอะไรมา ผมตอบไปต่อสู้กับเหล่าร้ายมา เขาเลยให้รางวัลเป็นตั๋วเที่ยวฮ่องกงฟรี ลัลลาเบลตอบ หนูรู้นะว่าฮ่องกงคืออะไร พร้อมกอดเราพลางปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะ เราเองก็เกือบจะกลั้นน้ำตาไม่ไหว และทันใดนั้นลัลลาเบลก็เอ่ยสั้นๆว่า แล้วได้ซื้อ แอล โอ แอล มาฝากหนูไหมคะ แอล โอ แอล คืออะไร ของเล่นไร้สาระแต่เป็นที่นิยมมากของเด็กยุค สองพันยี่สิบ ปล การเป็นฮีโร่สำหรับลูกสาวคงเป็นความสำเร็จสูงสุดในชีวิตสำหรับคนเป็นพ่อ